โอเคนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เรามาต่อนะครับในเรื่องของการสื่อสารกันนะครับ เวลาเราเอออยู่บนโลกออนไลน์นะครับ เราจะ control กันด้วยโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมตัวหนึ่งครับที่ใช้อยู่ กันแพร่หลายนะครับ ก็คือโปรแกรม Teamwaver นั่นเองนะครับ ซึ่งเราเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วค้นหาคำว่า Teamwaver ครับตัวเนี้ยนะครับ เป็นฟรีนะครับ เขาก็จะบอกว่าฟรีดาวน์โหลดนะครับ ฟรีดาวน์โหลด Teamwaver ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ for personal ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ อย่ารอช้านะครับ ก็เลื่อนลงมาครับ มีคำว่าดาวน์โหลด Teamwaver ครับ คลิกเข้าไปอีกนะครับแล้วมันก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ มีประมาณ สิบห้า เมกะไบต์นะครับ ก็แล้วแต่ความเร็วเน็ตนะครับ ช้าเร็วนะครับ ก็เข้ามานะครับ อ่ะพอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกครับ คลิกขึ้นมาแล้วก็กด run ครับ กด run นะครับ รอสักครู่นะครับ แล้วก็ให้เราเลือก Basic นะครับ Install แล้วเลือกเป็น Personal นะครับ Non Commercial Use Use นะครับ ก็จากนั้นกด accept นะครับ next ก็ไปเรื่อยนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นนะครับสำหรับผมติดตั้งแล้วนะครับเนี่ยพอเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถเปิดนะครับเจ้าตัว Teamwaver ขึ้นมาได้เลยนะครับ โดยให้เราไปไปเปิดนะครับ ไปเปิดมันขึ้นมานะครับ นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะใช้งานได้เลยนะครับ เราก็สามารถสื่อสารกันได้นะครับ โดยโดยที่เรา รีโมทเข้าไปช่วยช่วยในการติดตั้งนะครับ ข้อมูลแล้วก็ ทำอะไรบางอย่างนะครับ ที่นอกเหนือจากที่เราต้องเดินไปนะครับ โปรแกรมนี้ก็ช่วยได้มากนะครับ นะครับ เปิดขึ้นมาครับ อ่ะก็จะมีหน้าตาแบบนี้ครับ มันก็จะมีรหัสมาให้นะครับ รหัส ยู ไอ ดี นะครับ มี password นะครับ นะครับ ต่างๆนานาให้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เวลาเราจะสื่อสารกับ คนอื่นหรือให้คนอื่นช่วยนะครับ เราเอาเอาตัวนี้ครับ รหัสตัวนี้กับตัวนี้ไปให้ครับเขาจะรีโมทเข้ามาให้ครับ โอเคนะครับ นี่คือการติดตั้งนะครับ โปรแกรมนะครับ เพื่อที่ช่วยในการ รีโมทนะครับ control มาที่เครื่องเราได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับการ ติดตั้งเครื่องมือช่วยก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิต สวัสดีครับ